สวัสดีค่ะ วันนี้มีผู้บริโภคนะคะมาถามข้อสงสัยอีกแล้วเบลเลยอยากอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะว่าทำไมใน Shopee Lazada ถึงขายถูกกว่าราคาสมาชิกอีกนะคะ ฐานลูกค้าของเบลมี 2 อย่างก็คือราคาปกติทั่วไปตามเว็บไซต์ที่เบลมีและหน้าร้านนะคะตามเพจ ทำถูกต้องตามกฎของบริษัทคือให้ขายราคานี้ห้ามตัดราคานะคะให้ขายราคาปกติแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาสมาชิกก็คือแนะนำนะคะให้สมัครสมาชิกลดทันที 25% หรือซื้อตามโปร 1,500 ซื้อในราคา 1,500 ทำบัตรสมาชิกฟรีอะไรตามประมาณนี้นะคะถ้าศึกษาโปรดีๆนะคะ เราซื้อได้ที่ LINE แอดก็ได้ถ้าซื้อสินค้าครบ 1,500 ครบ 1,500 บาทสมัครฟรีสมาชิกลดทันที 25% นะคะมันมีวิธี แต่ถ้าคุณไปซื้อในราคาถูกกว่าราคาที่บริษัทกำหนดบริษัทกำหนดราคาเต็มราคาสมาชิกคุณซื้อถูกกว่าอีกขอให้คุณดูหลักฐานเพราะว่าบริษัทออกใบอนุญาตเป็นหลักฐานเป็นบัตร นะคะเป็นบัตร ขายออนไลน์ก็จะมีรูปหน้าของแม่ค้าด้วยพ่อค้าด้วยนะคะแล้วก็รหัสสมาชิกเรามาตรวจสอบดูว่าของปลอมหรือเปล่า นะคะของมาจากไหนทำไมขายถูกกว่าต่ำกว่าราคาสมาชิกอีกนะคะ ถ้าไม่มีบัตรบริษัทตีไปเลยว่าเป็นของปลอมไม่ได้สนับสนุนให้ขายตัดราคานะคะเพราะว่าทำให้กระบวนการการขายตรงเนี่ยมันสั่นคลอนไปหมดนะคะ เบลจะหาตัวอย่างบัตรให้ ข้อดีของการซื้อบัตรตัวแทนจะเป็นอย่างนี้ให้ดูที่ร้านว่ามีไหมนะคะ ให้ดูที่ร้านที่เราเห็นว่าขายตัดราคาว่ามีไหมแต่ถ้ามี ลูกค้าแคปหน้าบัตรนะคะแคปหน้าร้านแคปหน้าสินค้าที่ขายตัดราคาส่งไปที่บริษัทได้เลยนะคะบริษัทจะตามจับเองเพราะเขาทำผิดกฎหมายทำผิดกฎบริษัทนะคะ ซึ่งคุณถ้าซื้อแบบนั้นคุณเราอะใครก็อยากได้ของถูกหนึ่งเสี่ยงถ้าคุณแพ้หรือคุณมีปัญหากับสินค้าคุณไม่สามารถคืนได้โวยวายกับบริษัทก็ไม่ได้เพราะว่าบริษัทออกกฎมาแล้วว่าให้ซื้อในราคาปกติที่บริษัทกำหนดนะคะมีหลักฐานการสั่งซื้อให้เรียบร้อย คุณซื้อกับใครคุณแคปหน้าบัตรมาด้วยว่าคุณซื้อกับคนนี้บริษัทจะตามให้คนนี้มารับผิดชอบลูกค้าแพ้สินค้าตัวนี้ นะคะคุณทำการเปลี่ยนให้ลูกค้า ทำการรับผิดชอบลูกค้าได้เลย แต่ถ้าซื้อกับร้านค้าออนไลน์ Shopee Lazada ที่ไม่มีบัตรตัวแทนของปลอมนะคะของปลอม แล้วก็ถ้าคุณซื้อในรหัสสมาชิกของตัวเองหรือว่าซื้อกับตัวแทนนะคะที่คุณรู้จักซื้อกับตัวแทนที่มีบัตรสมาชิกขายถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเวลาคุณแพ้สินค้าหรือสินค้ามีปัญหานะคะหรือว่าคุณอยากเปลี่ยนสินค้าคุณแคปหลักฐานการสั่งซื้อได้ถ้าเกิดว่าตัวแทนคนนั้นไม่ได้รับการติดต่อกลับจากเขาคุณสามารถติดต่อบริษัทได้ นะคะแต่ถ้าคุณซื้อสินค้าตัดราคาซึ่งผิดกฎหมายผิดกฎบริษัทด้วยบริษัทก็จะรับผิดชอบคุณยากขึ้นเพราะว่าเราออกมาเตือนแล้วว่าให้ซื้อสินค้าในราคาที่บริษัทกำหนดนะคะ สินค้าเนี่ยต้นทุนมันเท่านี้ถ้ามันถูกกว่าปกติมันผิดปกตินะคะเราบริโภคเข้าไปกินเข้าไปนะคะมันมาจากที่ไหนสินค้าที่มันถูกขนาดนี้นะคะเราเป็นผู้บริโภคเราเลือกเองได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราก็อยากได้ของถูกอ่ะมันอาจจะเป็นของแท้ก็ได้ ก็ คือนั่นคือของที่เขากระทำผิดคนที่ขายทั่วไปในราคาสมาชิก เช่นตัวนี้ราคาสมาชิกนะคะ299 บาทราคาเต็ม400 บาทเนี่ยเขาขายถูกแล้วเขาขายปกติถูกแล้วนะคะแต่คนที่ขายถูกกว่านี้ก็คือผิดปกติ เพราะว่าลูกค้าถามเบลว่าตกลงเนี่ย ก็ประมาณว่าตำหนิว่าทำไมเบลขายถูกขายแพงกว่า Shopee Lazada ที่เขาขายถูกตกลงมันราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะเบลจะบอกว่ามันเป็นราคามาตรฐานของมันเลยที่เบลขายนะคะแต่ที่ถูกกว่าปกติเนี่ยเป็นของที่ผิดกฎบริษัทตามจับอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองผู้กระทำผิดนะคะก็จะ จับได้เตือนได้นะคะออกไปเตือนได้เรียกมาคุยได้แต่ว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าใครนะคะแล้วคนทำไม่ดีเนี่ย มันก็เยอะนะคะตายไปก็เกิดใหม่ตายไปก็เกิดใหม่ซึ่งมันก็ยากเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริโภคเราก็เลือกเอาที่เรากินใช้สัมผัสกับร่างกายสัมผัสกับชีวิตเรานะคะถ้าเราเลือกถูกก็เสี่ยงหน่อยนะคะแต่ถ้าอยากได้ถูกจริงๆอ่ะเบลแนะนำให้เป็นสมาชิกเพราะว่านอกจากได้ลด 25% แล้วก็ยังได้เงินคืนนะคะก็ยังถูกแล้วเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะมีใบเสร็จ ใบเสร็จนี่คือใบรับประกันมีปัญหาอะไรนะคะคืนสินค้าได้มีปัญหาอะไรนะคะสมมุติว่าแพ้ต้องเข้าไปรักษาหาหมออะไรเงี้ยเรามีใบตรงนี้มาเขารับผิดชอบเราแต่ถ้าเราซื้อทั่วไปเกิดอะไรขึ้นก็คือก็เหมือนเราเดินซื้อตามร้านทั่วไปนะคะ ไม่ได้รับการรับผิดชอบแล้วถ้าซื้อถูกกว่าปกติด้วยไม่ได้เลย